สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา Diy ซ่อมขายึดโคมไฟโซลาร์เซลล์จากวัสดุเหลือใช้ในบ้าน ผมมีท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว ซึ่งขนาดใกล้เคียงกับขายึดโคมไฟโซลาร์เซลล์ ผมใช้เลื่อยตัดที่ปลายท่อ และนำไฟมาลนที่ปลายท่อที่ผมตัดไป เมื่อท่อร้อนก็เกิดการอ่อนตัว ผมทำการดัดและแยกปลายท่อออกจากกัน ใช้ค้อนเคาะขึ้นรูปเพื่อให้มันเรียบ จากนั้นผมทำการถอดขายึดโคมไฟของเก่าออก ผมนำขายึดโคมไฟของเก่ามาเทียบกับท่อ พี วี ซี ที่ผมทำไว้ จากนั้นใช้กรรไกรตัดท่อตัดให้ขนาดความยาวใกล้เคียงกัน ผมลองนำท่อที่ตัดลองมาสวมเข้ากับโคมไฟโซลาร์เซลล์ ผลปรากฏว่ามันยังหลวมเกินไป ผมจึงใช้ไฟลนที่ปลายท่ออีกหนึ่งครั้ง และนำมาสวมเข้ากับขวดน้ำเพื่อขยายปลายท่อให้มันใหญ่ขึ้น ผมนำกลับมาลองสวมเข้ากับโคมไฟอีกหนึ่งครั้ง ผลปรากฏว่ามันสวมเข้าได้พอดี ผมใช้ไฟลนที่เหล็กปลายแหลม เพื่อเจาะรู และทำการใช้สกรูขันยึดโคมไฟติดกับท่อ พี วี ซี เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้มันหลุดออกจากกัน ผมใช้สว่านเจาะรูเป็นจำนวนสี่รูเพื่อเอาไว้ขันสกรูยึดติดกับผนังหรือตำแหน่งที่ผมต้องการจะติดโคมไฟ ผมทำการยึดโคมไฟติดกับชายคาบ้านผม จากนั้นโคมไฟของผมก็กลับมาใช้งานได้อีกหนึ่งครั้ง